อย โอ้ยมีไข่เห็นไข่กี่ใบเนี่ย ไหนไหนดูสิ เป็นไงลูกไม่ทำอะไรหรอกดูเฉยๆนะขอจับหน่อยเร็วจับหน่อยเร็วมา ห้ามจิกมือนะขอจับหน่อยเลย ไหนนะจับไข่ได้เลยเด้อ เชื่องเชื่องเชื่องน่ารักมากลูก ร้อนไหมล่ะตากแดดน่ะร้อนไหมฮะ ร้อนมากๆเลยร้อนมากๆเลย ร้อนมากๆเลย นกเขา ขอจับหน่อยเลย ขอจับหน่อยมาขอจับหน่อยเลย <laughs> ขอจับหน่อยเร็วขอจับหน่อยเร็ว เอาลูก อยู่ไปนะกกไข่ไปนะลูก เออ